ลวกกุ้งก็ไม่นานครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กุ้งนี่สุกไวนะ
ค่ะนี่กุ้งของยายก็ป่นแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะขยอกขยอกอย่างเงี้ยเนี่ย
ทำให้หอมขึ้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหอมฟุ้งใบ
หน้าตาเหมือนลาบแม่
<laughs>
เป็นกับข้าวแบบพื้นบ้านเราอะ
ใช่ใช่อร่อยด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ
ค่ะตอนเช้าเช้า
นี่ บ้านคุณผู้ชมทำอะไรกิน
<laughs> วันนี้มีหลายอย่างค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกัน
<laughs> ค่ะ
นี่วันนี้เป็นกุ้งนะครับ
ค่ะนี่คุณยายได้กุ้งมานะคะ
กุ้งขาว
ค่ะกุ้งขาวค่ะ
กุ้งสด
จะเป็นกุ้งสดนะคะ
แล้วก็ของไม่เยอะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ย ผมเดาดีกว่า แม่ทำลาบใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้คุณยายจะทำป่นกุ้งสด
อ๋อป่นกุ้งสด
ค่ะ
แต่เป็น ป่นนี่มันจะแนวน้ำพริกใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะมันจะแนวน้ำพริกนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
อย่างก็จะมี กุ้งสดนะคะอันนี้2 ขีดค่ะคุณยายทำไว้แล้วก็จะมีข้าวคั่ว2 ช้อนโต๊ะพริกป่น1 ช้อนโต๊ะน้ำปลาร้า2 ช้อนโต๊ะต้นหอมผักชีอย่างละ1 ต้นนะคะแล้วก็จะมีใบสะระแหน่ด้วยนะคะวันนี้
อ๋อ
แล้วก็จะมีน้ำมะนาวถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนิดหน่อยวันนี้คุณยายเตรียม
เหมือนมัน
มะนาวมาด้วย
ถ้ามีอันนี้นี่เหมือนจะเข้ากับพวกผักชีฝรั่งด้วยป่ะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้วันนี้เราจะไม่ใส่ผักชีฝรั่งเราใส่ต้นหอมต้นใบสะระแหน่กับต้นหอมผักชีแทนนะคะ
ได้
ได้
มา
นี่ค่ะ
ลุยกันเลยครับ
มาเลยค่ะมาเปิดแก๊สกันเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะลวกกุ้งก่อนค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะคะนี่ค่ะ
น้ำเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วนะคะคุณยายจะเอากุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ
ลวกกุ้งก็ไม่นานครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กุ้งนี่สุกไวนะ
ค่ะ
ป่นกุ้งสดครับคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ
แล้วมีน้ำปลาร้าด้วยนะวันนี้
วันนี้มีน้ำปลาร้านะคะ
ลองย้อนไปดูในช่องได้นะครับน้ำปลาร้าที่แม่ทำนะ
นี่ค่ะ
อ๋อ ผักแอมครับผักแอม
ผักสดของคุณยาย นี่ค่ะกุ้งยาย จะได้ประมาณนี้นะคะคุณยายปิดแก๊สแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
กุ้งนี่ลวกนานนี่เหลือตัวเล็กนิดเดียวนะ
ใช่ค่ะ ยายใส่ถ้วยใส่จานไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณยายจะหั่นหน่อยๆแล้วก็ค่อยไปตำ
อ๋อต้องตำด้วย
ค่ะ
นี่ครับ ลวกกุ้งของเราครับ
นี่ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเวลาเราไปตำก็จะได้แหลกง่ายๆ
โอ้แม่นี่ไม่กลัวร้อนเลยนะครับ
ใส่ถุงมือแล้วไม่ค่อยร้อนหรอกค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำกันนะคะ ค่ะ
บ้านผมเมืองเหนือนี่แม่ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูอย่างเงี้ย เขาจะเรียกน้ำพริกกัน
โอ้โหน้ำพริกใช่ไหมคะ
ไม่มีนะคำว่าป่นอะไรเงี้ย แต่บ้านแม่มีนะครับ
นี่ค่ะ ที่บ้านคุณยายอะ
ฟังหลายรอบแล้ว
<coughs> บ้านคุณยายจะฝนป่นทุกอย่างค่ะ
เรียกป่น
ป่นปลาป่นปลาทู ป่นแล้วแต่ นี่กุ้งของยายก็ป่นแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องกันเลยค่ะ
ตำแป๊บเดียวได้เลยนะครับ
กุ้งจะแหลกง่ายอยู่นะคะ มาค่ะ ยายใส่ข้าวคั่วแล้วนะคะ นี่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับ
พริก ป่นวันนี้เราจะคลุกกันในครกเลยนะคะท่านผู้ชม น้ำปลาร้านะคะนี่ <laughs> ของ
แล้วถ้าใครไม่กินปลาร้าแม่
ไม่ใส่ถ้าเราไม่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลาหรือใส่เกลืออะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชม เราก็จะขยอกขยอกอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมคะ คลุกเคล้าเลยค่ะนี่ มาค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ นิดหน่อย
เพิ่มความหอมครับ
ค่ะ นี่ค่ะใบสะระแหน่ของยายนะคะ
ใบสะระแหน่นี่ทำให้หอมขึ้นเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะขาดไม่ได้เหมือนกันนะสะระแหน่เนี่ย
ขาดไม่ได้เลยค่ะนี่เพิ่ม หอมหอมฟุ้งใบสะระแหน่นะคะ
น่าสนครับน่าสน
เดี๋ยวคุณยายจะเพิ่มน้ำมะนาวนิดเดียวนะคะนี่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะคุณยายก็จะเอานิดหน่อยพอนะคะเพิ่มรสชาติ ถ้าใครชอบเค็มอีกก็ใส่น้ำปลาได้เลย อันนี้คุณยายเอาแค่น้ำปลาร้าพอนี่ค่ะมาค่ะ
หน้าตาเหมือนลาบแม่
<laughs> เหมือนลาบเลยเหรอ <laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ลาบเขาไม่ใส่ปลาร้า
อ้าวบลาบบางที่เขาก็ใส่นะคะ
นะจริงดิ
แถวภาคอีสานอะ ใส่ค่ะ
อ๋อจริงดิ
ใช่ใส่ใส่
โอ้
บางที่เขาก็ใส่ปลาร้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่แม่มีเพื่อนอยู่อีสานนะครับ
ค่ะยายมีคุณยายทำงานโรงงานอ่ะจะมีเพื่อนทุกภาคค่ะ นี่มาค่ะ
อ๋อเสร็จเลย
ค่ะเสร็จเลยนะคะนี่ลงถ้วยกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
ถ้าใครมีข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ป่นกุ้งสดสูตรของแม่ครับคุณผู้ชมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ <coughs> นี่คุณยายจะชิมเปล่าๆก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้าวเหนียวนะคะจ้ำเลยค่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้ทำเร็วมากเลยครับแม่ทำแป๊บเดียวเสร็จละ
อร่อยมากค่ะ นะคะเดี๋ยวคุณยายจะกินกับ มะระนะคะ
รสชาติออกไงอะบอกหน่อย
รสชาติเขาก็จะมีความหวานของกุ้ง เผ็ด เผ็ดหน่อยๆแล้วก็จะมี หอมใบผักชีแล้วก็มี ใบสะระแหน่ค่ะหอมมากเลย
สะระแหน่
ก็จะออกเปรี้ยวนิดๆเพราะเราใส่
มะนาวนิดเดียว
มะนาวนิดนึงนะคะนี่
นี่มะระนี่แม่
ช
กินอยู่นะครับชอบอยู่นะครับ
อบกินนะคะนี่อย่าใช้มือเลยนี่ค่ะ
ผม ยอมแพ้จริงๆมะระเนี่ย มะระ บ้านผมเรียกมะระขี้นกนะ
อร่อย มะระก็จะมีความขมนิดๆอันนี้ก็จะมีความหวานของกุ้งแล้วก็มีความเผ็ด
นี่คุณผู้ชม
หน่อยๆอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรนะคะเราใส่น้ำปลาเค็มพอดี อร่อยอร่อย
มาชิมกันเลยครับแนวอย่างนี้ผมก็ไม่เคยกินนะครับคุณผู้ชม ต้องลอง
ค่ะ อะไรที่ลูกไม่เคยลองนะคะ จะทำให้ลูกกินลูกจะได้ลองแต่กุ้งเราสุกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อย่างน้ำพริกปลาทูบ้านผมอะ บ้านแม่เรียกป่น
ใช่ป่นปลาทู
แล้ว
แถวนี้อ่ะ
น้ำพริกปลาทูแหละ ก็น้ำพริกปลาทู
<laughs> ค่ะแถวบ้านยายจะมีป่นปลาทู ป่น ปูนา ป่นปลาย่างแล้วแต่
แล้ววันนี้ในครัวทำอะไรกินมั่ง
โอ้วันนี้คุณยาย ผัดสามชั้นกับพริกอ่อน แล้วก็จะมีคั่วไก่
อ๋อคั่วไก่
ค่ะ
คั่วไก่ของแม่สุดยอดครับคุณผู้ชมลองย้อนไปดูในช่อง
แล้วคุณยายก็แกงเมื่อวานนี้ตาเอาหน่อไม้สดมาให้คุณยายก็เลยแกงหน่อไม้สดใส่เห็ดหอบ ที่คุณยายไปหามาเหลืออีกหน่อยนึง
เห็ดเผาะนะครับคุณผู้ชม
เห็ดเพาะอะไร แถวบ้านยายชอบเรียกเห็ดหอบ
บ้านคุณผู้ชมทำอะไรกินคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ
หลายอย่างค่ะคุณยายอ่ะ
อร่อยเนาะ
ใช่
หอมกุ้ง
ทำแล้วก็กินทั้งวัน
อันนี้กุ้ง
อร่อย
ไม่เสียรสชาติกุ้งเลยแม่
ใช่กุ้งเพราะเราลวกนิดเดียวเราลวกไม่นาน
หวานจ้วก
นี่อร่อยอร่อยนะคะใครกินข้าวเหนียวนะคะโอ้โหจ้ำเลยค่ะข้าวเหนียว
ไม่เคยกินอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมีข้าวคั่วอะไรด้วย บ้านผมอ่ะจะไม่ค่อยใส่ข้าวคั่วอะไรอย่างนี้ แต่อร่อย
ข้าวคั่วคุณยายก็คั่วเองนะคะ เวลาเราจะกินแล้วเราก็คั่วไม่ต้องคั่วไว้เยอะนะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำมาเลยอันนี้คุณยายก็เพิ่งคั่ว เมื่อวาน
ผมชอบดอกน้อยนี่เหมือนกัน
<laughs> อร่อยอร่อยเลยนะคะ ความเผ็ดก็จะพอดีถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ ใส่พริกเยอะหน่อยถ้าใครไม่ชอบพริกป่นอ่ะ เป็นพริกสดก็ได้นะ ใช่เอาพริกสดไปคั่วก่อน เอาพริกสดไปคั่วกระไรกระทะให้มันหอมๆหน่อยแล้วก็ตำใช้ได้เหมือนกัน จะหอมคนละแบบพริกป่นกับพริกสดเขาจะหอมคนละแบบอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็ดัดแปลงไปด้วยเราอยากกินแบบไหนเราทำแบบนั้นเลยถ้าเรามีของอยู่แล้ว
ป่นกุ้งง่ายๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อย
อยู่กับแม่กินข้าวไม่ค่อยเบื่อนะครับ
<laughs> เพราะกับข้าววันหนึ่งไม่ค่อยซ้ำกันนะคะ
กลางวันนี่ผมต้องหนีเลย
<laughs> คุณยายไม่ชิมเยอะหรอกเดี๋ยวคุณยายเอาไว้ไปชิมตอนกินข้าวเยอะๆ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
ลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมสูตรเนี่ยทำง่ายๆเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นกับข้าวแบบพื้นบ้านเราอะ
ใช่ใช่อร่อยด้วยนะคะ
ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ใส่น้ำปลาใส่
ใส่ น้ำปลาใส่น้ำปลาเอาค่ะ
แต่กะปิไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ
ไม่ใส่กะปิจะไม่อร่อยค่ะทำพวกนี้จะใส่กะปิไม่อร่อย เราใส่น้ำปลาเอา นั่นแหละมันก็จะเป็น หอมอันนั้นมันก็จะหอมไปอีกแบบหอมแบบน้ำปลา อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ
แต่ทำแบบเนี้ยเขาจะคงรสชาติกุ้งดีผมชอบ
ใช่ใช่ค่ะถ้าใครท่านผู้ชมไม่ชอบแห้งๆก็ เอาน้ำลวกที่เราลวกกุ้งอ่ะใส่หน่อยๆเขาก็จะได้เป็นน้ำๆหน่อย คุณยายชอบแห้งๆ <laughs> แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะถ้าชอบน้ำๆก็ใส่น้ำกุ้งได้นะคะที่เราลวกไว้ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ ป่นกุ้งสดแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าอยากสนับสนุนช่องขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
กับข้าวง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายๆอร่อย
น่ากินเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยด้วยถ้าใครชอบข้าวเหนียวอะ จำบัวเลย
มาดูพัตเตอร์ครับ พัตเตอร์ตื่นสายใช่ไหม
ใช่ละ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีๆไหนผ้าเน่า
สวัสดีครับ
พ่อเอาผ้าไปซ่อนได้ไหม
ไม่เอา
<laughs>
สวัสดีครับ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 